สวยงามบ่พี่น้อง SL ก็เอาดอกไม้งามๆมาฝากหลากหลายเลี้ยงเออเฮ้อเลี้ยงเออเฮ้อมันดอกดาวเลี้ยงเลยพี่น้อง ชมวิวไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาเที่ยว ไปจอบหาเบิงผักหญ้าหวานเด้อพี่น้องมื้อนี้ SL สิพา ชม วิวทิวทัศน์ ประเทศ Denmark เด้อพี่น้องงามบ่งามบ่งามบ่ค่ะเอาหมุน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 จักหน่อยเนาะ โอ้ยตาลายบ่โอ้เสียงเครื่องบินพี่น้อง อยู่ไสล่ะ โอ้คือบ่เห็น โอ้พุ่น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 พี่น้องเห็นบ่ บ่ได้เห็นนำ มืดอื้อคือบ่เห็นเลย สวัสดีพี่น้อง SL Lifestyle พามาจอบเบิ่งผักอันหญ้าหวานเนาะพี่น้องเนาะอันพอแล้วพอแล้วพี่น้องอันเดียวอันที่ตัดมาให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่ามันบ่ทันใหญ่เนาะ มันยังเป็นเบี้ยอ่อนๆอยู่เนาะอันหลายต้นอยู่แต่ว่ามันยังน้อยอยู่แต่ว่าอยากได้ไปจักกำนึงเนาะไปกินกับป่นเนาะ อันเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย ปาดให้พี่น้องเบิ่ง ปาดผิดทางตลอดเนาะ นี่ค่ะ อันแดดส่องจังน้อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือหญ้าหวานเนาะค่ะเห็นบ่ค่ะเนาะมาเก็บปีที่แล้วมันบ่ทันใหญ่เด้อพี่น้องอันได้สิเก็บไปจักหน่อยเนาะ ต้นนี้ก็ยังบ่ทันได้อวบอันบ่อวบบ่อึม อันเก็บมาอันต้นนึงแล้วเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งหม่องใหม่ว่ามันมีต้นใหญ่บ่เนาะอัน มันบ่ทันหลายพี่น้อง <laughs> แต่ว่าความที่อยากเนาะอยากก็สิเก็บไปจักหน่อยเนาะให้รอมันใหญ่ก่อนเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ ไปต่อครับพี่น้องเอ้ยมันก็มีหลายอยู่แต่ว่ามันยังเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่เนาะอันว่าน้ำบ่ ไปไปค่ะ หญ้าหวานพี่น้อง หญ้าหวาน เก็บต่อเอาจากกำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ทันใหญ่เนาะนี่แต่ว่าก่อนนี้มันอ้วนเนาะ อ้วน เนาะเขาก็สิ ตัดเอาเนาะ นี่ตัดให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่า มันยังต้นน้อยอยู่เนาะ นี่ค่ะหญ้าหวานแซ่บแซ่บแซ่บ นี่บ่ นี่อยู่แต่ว่า ต้นน้อยอยู่พี่น้อง เอาต้น เดี๋ยวก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบี้ยน้อยๆอยู่ โอ้ นี่ค่ะ สวยงามแซ่บเวอร์กรอบเด้อพี่น้องโอ้ ฮะ ไปต่อพี่น้อง ผักบุ้งฝรั่งมาแล้วผักบุ้งฝรั่งเด้อนี่ค่ะพี่น้อง ส้มส้มเนาะเข้าไปแกงเทโพแกงส้มเนาะนี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้องอันแดดส่องเนาะมื้อนี้แดดดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยรับหมดใหญ่เลย เห็นบ่ค่ะ มันสิเป็นหูโกงๆจังซี่เนาะกว้างๆเนาะ ส้มเด้อพี่น้อง คนไทยอยู่ต่างแดนก็สิเอิ้นผักบุ้งเนาะแต่ว่ามันบ่คือผักบุ้งดอกมันคืออีหยังบุพี่น้องแต่ว่ามันรสส้มๆเนาะเอ๊ะเดี๋ยวก็บ่ค่อยมักส้มปานใดหรอกเนาะแต่ว่าเอาไปใส่ อันพวก ต้มยำแทน บักขามเปียกก็สิได้เด้เนาะมันส้มพี่น้องว่าน้ำบ่ ผู้ลางคนก็เอาไปย่ำเนาะลวกแล้วก็ไปย่ำกินเนาะ เบาแล้วน้ำลายไหลเด้อพี่น้องค่ะ พูดไหมอันนี้ต้น แห้ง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 เลี้ยงเลี้ยงนี่ก็คือต้นของเขาต้นใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมันล่มแล้วนี่ละนานเนาะแห้งฝนกับบ่ทันตกเด้อพี่น้องโอ้ยอวบๆเลยพี่น้องเบิ่งต้นนี้ดู นี่ ผักย่างอวบเลย เห็นบ่ค่ะ หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กำลังแตกหนอเนาะนี่ นี่หนอ เห็นบ่ค่ะ หากระดังโป๊ะโป๊ะโหลดเนาะ ว้าย โอ้ พวด เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เฮ้อ นี่ เอาอีกก้อนหนึ่ง กำลังแตกเนาะพี่น้องหลายหลายพุ่นเย่าไปเย่าไปโลดเนาะเป็นดงเลยพี่น้องเอ้ยกำลังแตกหนอเนาะ นี่ค่ะ ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวสิเอาไปจัก สี่หาต้นก็พอละมั้งเนาะ งามบ่พี่น้องอวบเนาะ เอาไปลวกไปย่ำกินเนาะคือสิแซ่บเนาะลองเอาไปลอง เนาะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวอันสิหักเอาจักซี่หากอเนาะหาต้น กับพ่อเนาะ หลายโพดกินบ่เบิดดอกค่ะคุณ เงาไปเงาไปโอ้ต้องพาหมูมาเก็บได้นี่เนาะก่อนมันสิใหญ่เนาะ ปลาน้ำบ่ ต้น เอาเดี๋ยวก็เบิ่งต่อพี่น้องค่ะไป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  แดดซองแดดซองพี่น้องเดี๋ยวสิหัก อวบอวบคัก นอกกัน อวบ ผักบุ้งฝรั่งว่าสั้นว้าพี่น้อง เอา ได้หาต้นแล้วหาต้นแล้วหกต้นแล้วนี่ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง อยู่บ่ไก่หรอก โอ้ยหม่องนี้แห้งหลายพี่น้องเอ้ย พูดอะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย หลายคักหลายโพหลายโพเหลี่ยมตาบ่พี่น้องว้าย คือหลายโพดหลายโพดแท้ มาเด้อผู้ใดอยากเก็บเนาะ ผักบุ้งฝรั่งมานี่ นี่ตะขอใหญ่ๆพี่น้องปาด ปาดพี่น้องเบิ่งกอนี่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง ว้าย <laughs> กอนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่ง มาเก็บซ้ำแขนเอ็ดแอลวะเฮ้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยนี่กอนี่เนาะโอ้ยแต่ว่าพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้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 แผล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  เอา เอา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 โอ้ยเอาให้พี่น้องเบิ่งอีกจักหน่อยนะเอ้ย ปาดพุ่นเป็นดงเลยโอ้ยหลายกำลัง พ่อเก็บเนาะ อีกพี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นกอบักไงเลยพี่ ซ้ำแขนซ้ำขาพี่น้อง ไปต่อค่ะอ๋อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้โหปวดโพพี่น้องคะ เอาซอยเนี่ยซอยเนี่ย อวบบ่เนี่ย พูดอ่ะ ยางงามเลยโอ้หลาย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  ขึ้นมาหมองเนินนี่เนาะเนินนี่เนาะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งสิผ้ายางเบิ่ง พูดไหม พูดอะ บักย่างอวบย่างอึมเลยอวบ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 อึมอึมพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะ พูดอะเบิ่งล่ำเขาดูน่ะ ซ้ำขา SL ไว้ ไว้ เนาะ ไปสิกรรมให้พี่น้องเบิ่งนี่ไหม โอ้ย รับมัน พี่น้อง ปาด ปาด เบิ่ง โอ้ย หลายโพดโพ เอ้ย เบิ่งลำนี่ งามบ่พี่น้อง พี่อีก นี่ นี่ ทางงามเลย เป็นดงเลยค่ะพี่น้องขา แดดส่องเนาะ กำเก็บบ่หุ่มพี่น้อง โอ้ ปุ่น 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 ทั้งปุ่น โอ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนาะ โอ้ บางหันถ่ายอยู่ข้างล่างปุ่น แต่หม่องนี้แฮงคักคือพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวไปถ่ายรูปอ่ะ ไปใส่คลิปนำเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้อง SL life style กะสิพากลับบ้านแล้วเด้อค่ะ อันคลิปนี้กะสิเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ อันขอบคุณทุกกำลังใจจาก SL life style Denmark ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ SL life style Denmark นำแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ งามบ่ งามบ่
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.